รานาไทยกับเมืองเชียงของ
ไปเร็วพี่
และแล้วไอ้วันก็มาถึง
ไปเถอะ
มันตามมาแล้วพี่
พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
พี่ไอ้วัน
ไปเถอะ พาไปเถอะพี่ไม่ไหวแล้ว
แต่นาไทยอยู่ข้างหน้าไงพี่เร็วๆพี่ไปสิพี่
ไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่พี่อยู่ได้ขวัญฟ้าไปเถอะนะ
เดี๋ยวพี่ไอ้วัน พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
พี่ไม่ไปไง
แล้ว
พี่อยู่เชียงของนี่แหละ
พี่ไม่ไปกับขวัญฟ้าเหรอพี่
ไม่ไป
แล้วพี่จะอยู่เชียงของกับใคร พี่จะอยู่กับใครพี่
อยู่กับพ่อนะ ขวัญฟ้าไปเถอะนะไม่ต้องห่วงพี่หรอก
พี่ไอ้วัน พี่จะอยู่กับพ่อแต่พ่อเขาตายไปแล้วนะพี่ ทำไม ที่พี่ไม่อยากไปกับขวัญฟ้า ก็เพราะว่าขวัญฟ้าไม่ใช่น้องพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
ขวัญฟ้ารู้แล้วนะพี่ ว่าขวัญฟ้าไม่ใช่น้องชายพี่ แต่ทำไมพี่ไม่บอกขวัญฟ้าตั้งแต่แรก เนื้อเขียนจดหมายมาบอกว่าขวัญฟ้าเป็นสายเลือดของแผ่นดินลานาไทย สร้อยช้างสามเสียน มันคือสิ่งยืนยัน ว่าที่จริงแล้วขวัญฟ้า เป็นเจ้าพี่ ขวัญฟ้าเป็นเจ้าพี่ดีใจหรือเปล่า พี่ไอวัน เราลำบาก ด้วยกันมาตั้ง20 ปี อดข้าวอดน้ำ ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง พี่ก็ดูแลขวัญฟ้ามาตลอด แต่พอวันนี้ วันที่ขวัญฟ้าจะได้ไปเป็นเจ้า วันที่เราจะมีทุกอย่าง พี่จะให้ขวัญฟ้าทิ้งพี่อยู่ที่นี่คนเดียวได้ยังไง ขวัญฟ้าทำไม่ได้หรอกพี่ เราไม่เคยแยกกันเลยนะพี่ไอ้วัน พี่ ไปที่ลานนาไทยกับขวัญฟ้านะพี่ นะ
พี่ไปไม่ได้หรอกขวัญฟ้า
นะพี่ไปกับขวัญฟ้านะพี่ไปได้พี่ทำได้ นวลก็รอพี่อยู่พี่ไม่อยากไปหาหลานแล้วพี่ ฮะ
ฝากดูแลหลานด้วยนะ ดูแลให้ดีนะ
พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะพี่ไอ้วัน
พี่จะคิดถึงนะ พี่จะคิดถึงนะ
พี่ไอ้วัน
ราชบุตรแห่งแผ่นดินลานนาไทยเหรอ เป็นบุญของขวัญฟ้า เป็นบุญของพี่ ที่เรามาเจอกันนะ
พี่ไอ้วัน
เราห่างกันแค่นี้เอง
ไม่
เราไม่ได้เลิกเป็นพี่น้องกันนะ
พี่น้องไม่ทิ้งกันนะพี่ พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะ
ไปเถอะ ขวัญฟ้าไปเถอะ
แต่พวกมันมามันจับตัวพี่ได้อะมันจะไว้ชีวิตพี่หรือเปล่า
ก็ปล่อยพวกมันสิ
ไม่ พี่ต้องไม่เป็นอะไรนะพี่
พี่ไม่เสียดายชีวิตแล้วแหละ
พี่ไปกับขวัญฟ้าเถอะ
พี่ไม่เสียดายชีวิตแล้ว พี่เกิดมาแค่นี้พี่พอแล้ว พี่เลี้ยงราชบุตรแห่งดินลานาไทยพี่พอแล้ว
พี่ไอ้วัน ทำไมพี่
สัญญากับพี่นะขวัญฟ้านะ
ทำไมพี่ไม่ไปกับขวัญฟ้า
ไปแล้วอย่ากลับมา
พี่ไอ้วัน
ไปแล้วอย่ากลับมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าฆ่าคนเชียงของ
ไป
ไป
พี่ไปกับขวัญฟ้าสิพี่
ไป
เอาแล้วครับ
พี่ไอ้วัน
ไป
วิ
ไม่
ไป
พี่ไปกับขวัญฟ้าสิพี่
คนสุดท้าย
พี่ไอ้วัน
อ้ายวัน
ไอ้วัน มึงปล่อยมันไปทำไม
ขวัญฟ้า ไปแล้ว
กูท้า ลุกขึ้นมา มึงมีสิทธิ์อะไร มีสิทธิ์อะไร ไอ้วัน ฮะ
เสด็จพ่อ ฟังผมชิก่อนพี่คะ ไอ้อ้ายวัน ฆ่ามาตอนนี้ ฆ่าไปมันก็ตายเปล่า มันยังมีประโยชน์กับเรา ต้องใช้ไอ้อ้ายวัน เป็นเครื่องต่อรองให้กับขวัญฟ้า ผมฉันก็อยากจะรู้นะ ว่าขวัญฟ้าเขาจะเลือกใคร เสด็จพ่อ
ไอ้สุนทรี พ่อให้คำมั่นสัญญา พ่อจะนำตัวขวัญฟ้ากลับมาหาเจ้าให้จงได้ เชียงรัฐจะเตรียมกองทัพ บุกเข้าสู่รานาไทยนำโดยไอ้วัน พ่อจะบดขยี้รานาไทย ให้อยู่ใต้อุ้งตีน
รับด้วยเก้าพี่
พวกมึงคนเดียวไอ้วัน
สร้างความโกรธแค้น ให้กับ